ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ เย็นนะครับ เย็นวันอาทิตย์นะครับตอนนี้ อยู่บนดาดฟ้านะครับ อยู่บนดาดฟ้าของเรานะครับ ล้อมรอบด้วยตึกนะครับผมวันนี้เป็นวัน ที่จะต้องครบกำหนดที่จะเอาลงถุงปลูกนะครับวันนี้ก็ได้ ปลูกไปแล้วบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวจะมา อีกต้นที่เหลือก็จะมาปลูกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าวิธีปลูก จะปลูกกันยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะถ้าจะให้ดีก็คือจะปลูกช่วงเย็นนะครับ เพราะว่า หลังจากที่เขาลงถุงไปแล้วเนี่ย จะได้ไม่โดน แดดมากจนเกินไปนะครับ ดินเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ง่ายๆนะครับเนี่ยครับช้อนนะครับไม่รู้ว่าเอาช้อนมาทำไม <laughs> ไม่ได้กินข้าวนะครับ ช้อนนะครับอาจจะใช้ตัวนะครับ ช้อนนะครับ จิ้มลงไปนะครับ ตรงนี้ในถาดเพาะของเรานะครับจิ้มลงไปนิดเดียวนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ นี่ครับ เราจะได้ ต้นกล้านะครับ แล้วก็รากที่สมบูรณ์นะครับ ไม่ขาดนะครับ มี รากตัวนี้ ออกมา เต็มกระเป๋อแล้วนะครับ เราก็แค่ นี่ครับ แล้วก็ ฝั่งนี้แล้วก็ขุดหลุมลงไปนะครับ นี่ครับ ก็วางลงไปเบาๆนะครับ แล้วก็เขี่ย นะครับ เขี่ยดิน กลบ แล้วก็เหลือก็ รดน้ำนะครับ แค่นี้นะครับ ปลูกง่ายๆเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ปลูกไปทั้งหมด20 ต้นนะครับ ก็จะมี เหลือแตงเมล่อนมาชิตะนะครับ16นะครับ16ต้นแล้วก็ เป็นแตง ไข่ทองคำนะครับ เมล่อนไข่ทองคำก็2ต้นแล้วก็มีแตงทิเบตนะครับ2ต้นนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับปลูกง่ายๆอันนี้ก็จะเหลือ เดิน ครับเดี๋ยวขอนั่ง เดิน เดินระบบน้ำนะครับตอนนี้ก็เดินระบบน้ำไปแล้วบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มา เล่าสู่กันฟังนะครับ ตอนนี้ก็ปลูก ลงถุงเรียบร้อยแล้วครับ บนดาดฟ้าของเรานะครับ ดาดฟ้าก็เรียบร้อยนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็คลุมผ้ายางนะครับคลุมผ้ายาง ให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคลุมผ้ายางนะครับ เรียบร้อยนะครับ กันฝนนะครับ กันฝนนะครับ ปลูกกันบนดาดฟ้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับ